หืม
สวัสดีค่ะ กลับมานั่งคุยกันอีกครั้งนะคะกับ EINS by DAO และหนุ่มๆจากกรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของเรา ต่อเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคราวที่แล้วเนี่ยเราเรารู้แล้วว่าน้อง เอฟ เนี่ยทำงานได้ที่ฝึกงานแล้วก็เออจะเขียนงาน thesis
ก็เขียนเริ่มเขียนแล้ว
ขอต่ออีกหน่อยได้ข่าวว่าเออที่ทำงานเนี่ยหลังจากฝึกงานเรียนจบแล้วเขาอยากได้เราไว้ทำงานต่อด้วยใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็เซ็นสัญญาใหม่ไปแล้วครับ
เพื่อที่จะทำงานต่อหลังจากเรียนจบหรือยังไง
ก็ตอนนี้คือเขาขอให้อยู่จนถึงเรียนจบก่อนเป็น working student
อือฮึ อือฮึ
คือจากฝึกงานเนี่ยเป็น full time ซึ่งเขามองว่าจะไม่มีเวลาให้กับ thesis มาก
อือฮึ
ก็เลยเริ่มต้นไปได้แค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค
แต่พอเป็น working student เนี่ยตามกฎหมายเขาให้ไม่เกิน แปดสิบ ชั่วโมง
ต่อเดือนเนาะอือฮึ
ต่อเดือน ต่อเดือนแล้วก็สามารถเอาเวลาที่เหลือไปเขียน thesis ได้
แล้วก็ feeling ของเรามันก็บอกเนาะว่าเขาพึงพอใจเราแหละแล้วก็มีการแบบพูดคุยกันบ้างเล็กน้อยว่าเรียนจบแล้วก็มาอยู่ทำงานกันเถอะอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็ เพราะว่า คือบริษัทของผมเขาค่อนข้างผมค่อนข้างโชคดีมากกว่าที่ ได้ทำงานในบริษัทที่ผมอยากทำเป็นเป็นงานที่ผมอยากทำ โอเคบริษัทอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ก็
แต่นะเบื้องต้นอะเนาะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทีเดียวอ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอาจริงๆว่าสองปีอะที่คุณบอกว่าคุณเสียเวลาเรียนภาษาตั้งสองปีแต่ตอนนี้มันคืนคืนกำไรคุณแล้วไง
คือ สายงาน ผมชอบใช่ ใช่ครับ
คุณจะเห็นว่าเพราะคุณได้ภาษาเนี่ยมันเลยนำคุณไปสู่สู่จุดเนี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณไปฝึกงานแล้วภาษาคุณไม่โอการติดต่อสื่อสารแน่นอนเนาะมันก็ลำบากแน่นอนโอเค
ลำบากแน่นอนครับใช่ใช่
คราวนี้มาทางน้องเปียงน้องเปียงก็ฝึกงานเหมือนกัน
ครับ ฝึกงานอยู่ครับ
ฝึกงานที่ไหนทำอะไรยังไงอะจ๊ะ
ก็ฝึกอยู่ในเบอร์ลินเนี่ยแหละครับ <clears throat> ก็ทำเกี่ยวกับ โซล่านี่แหละครับก็
แต่คุณฝึกและเรียนทุกอย่างหรือจนมาฝึกงานในที่ฝึกงานเนี่ยคุณใช้ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยถูกไหมคะหรือคุณมีพูดภาษาเยอรมันกับเขามั่ง
เออ ก็จริงๆถ้าตอนเรียนเนี่ยมีแต่ภาษาอังกฤษ
อือฮึ
แต่ว่ามาที่ฝึกงานเนี่ยคือตอนแรกสมัครเข้ามาก็ใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวคือแบบว่าตอนส่งแอปพลิเคชันหรือว่าตอนสัมภาษณ์ก็เป็นภาษาอังกฤษแต่เขาก็ถามว่าพูดภาษาเยอรมันได้ไหม
เราได้ไหม
ก็ก็พอได้
เคยเรียนมาไหมคะ
เรียนมาครับก็คือก่อนมาก็เรียนที่ไทยอยู่สามสี่เดือน
อ๋อก็ได้หลายคอร์สอยู่เนาะเอ
ก็ ก็ได้ถึงเอ
สอง
สอง
อือฮึ
เสร็จแล้วมาถึงที่นี่ในมหาลัยก็เรียนนิดหน่อยแล้วก็ไปเรียนข้างนอกแบบเหมือนเรียนพิเศษนะฮะ ก็ได้มาจนถึงระดับประมาณ บี สอง
อู้ก็เยอะอ๋อ
คือ แต่ว่าคือ บี สอง แบบเหมือนกับว่า
อ่ะไม่ได้ใช้ทุกวันไม่ได้ใช้ทุกวัน
ก็ไม่ได้แข็งมากใช่คือรู้รู้แกมมาอ่านออกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดฟังเงี้ยก็ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
แต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยโอเคเนาะมันก็โอเค
อืมก็พอได้ครับไปเที่ยวไปไหนมาไหนไปกินข้าวหรือยังไงก็ก็คุยได้
โอเคแล้วในที่ทำงานเนี่ยเขาก็มี
จีบสาวได้ปะ
จีบสาวเฮ้ยเขาไม่ได้คือจีบไม่ได้ไม่ใช่ภาษาไม่ได้นะแฟนที่ไทยบอกไงมึง
ยังไม่ได้ครับ
มึงให้กูรู้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยเฮ้ยครอบครัวเราฉันไม่ใช่งานเรานะจุดนี้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคครับ โอเคครับ
ครอบครัวเธอแตกไปนะคนเดียวก็พอแล้วอย่ามาทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกไปด้วยเออ
ได้ครับ โอเค
โอเคแต่ว่าเออ แล้วตอนนี้ก็เหลืออีกนานไหมคะกว่าจะฝึกงานเสร็จ
ตอนนี้ในสัญญาเหลืออีกสองเดือนครับแล้วก็ฝึกเสร็จเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเหมือน พี เอฟ ก็คือเป็น working student
เขาเขาให้ต่อ
ใช่ก็คือให้ตอบเพื่อที่จะเขียน thesis เพราะว่ามันจะมีเวลาอย่างที่
อ๋อ
พี เอฟ พูด
ก็คือเป็นเป็น session ของการฝึกงานที่เป็น full time กันไปก่อน แล้วพอเราจะเขียน
ใช่
Master Thesis กับที่ทำงานของเราเนี่ยโปรเจกต์อยู่ในที่ทำงานของเราเขาให้เราสลับกลับมาเป็น
ใช่ ใช่ใช่
working student เพื่อให้เรามีเวลา
เอ่อจริงๆจริงๆแล้วเอ่อหัวข้อการฝึกไอของ Master Thesis เนี่ย ของของนายนายได้เอามาจากของมหาลัยปะหรือว่าเป็นของที่ฝึกงาน
ของที่ฝึกงาน
แต่อย่างของผมเนี่ยเป็นของมหาลัย
แต่ว่าได้ได้เขียนกับ
แต่ว่า ไอหัวข้อเนี่ยดันเป็นงาน scope เดียวกันกับสิ่งที่ผมทำอยู่ที่ทำงานปัจจุบัน
ซึ่งมันถือเป็นโชคมากเอ
เป็นโชคอย่างที่ผมบอก
อนี่
แล้วก็ทุกคนในบริษัทก็พร้อมใจที่จะช่วยบอกเฮ้ย
เออลงขันเลยลงแรงร่วมใจเราต้องช่วย
บอกเอามาเขียนมาเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เขียนมาเดี๋ยวดูให้เฮ้ยอันนี้ไม่ดีนะลบออกเฮ้ยใส่นี่เข้าไปสิ
เฮ้ยคุณโชคดีมากเลย คุณโชคดีมากเลย
ใช่
เออ อ่ะมาในส่วนของน้องทีบ้าง คือเราจะเห็นเนี่ยอย่างอย่างที่หนุ่มๆเราเนี่ยแต่งตัวมาหล่อๆ ดูเป็นคุณชายบวรรุษกันอย่างเงี้ย เขาไม่ได้แต่งมาออกกล้องนะคุณ เขาแต่งมาจากที่ทำงาน คือเขาทำงานกันมาทุกคน คือตอนแรกที่ฉันเนี่ยใส่เสื้อยืดถึงขั้นต้องไปแบบไปเปลี่ยนเสื้อหน่อยเดี๋ยวจะดูไม่สม ไม่สมฐานะของคุณชายทั้งหลาย ที่เห็นอย่างนี้เรียนปตรีเนี่ยทำงานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำงานที่ไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ผมทำงานในบริษัทที่เขาทำพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับซูเปอร์มาร์เก็ตครับแล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม
โอ้
เป็นบริษัทดังของเยอรมันเลย
ชื่ออะไรบอกได้
ก็ บินคอนิกส์ดอฟครับ
อ๋อคนในแวดวงสายงานนี้อาจจะรู้จัก
หรือถ้าเราไปชาวบ้านก็ได้แบบไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยสังเกตว่าเขาใช้คอมพิวเตอร์ยี่ห้ออะไรคือผมชอบดูอยู่แล้วไงเพราะไปแอบดูเขาใช้เขาใช้คอมพิวเตอร์อะไรก็จะเห็นเฮ้ยจะเห็นคือก็จะเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยเวลาไปเทียบโลตัสท็อปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นี่หว่า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุณพี่จำไม่ได้คุณเคยกับญี่ปุ่นอ๋อคนนั้นดีนะถ้าคนนี้คนบอกว่าคุณเคยกับญี่ปุ่นคือคนนี้แล้วยังชอบแอบดูอีกดิฉันเริ่มว่าไม่ใช่ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ เนี่ยชอบชอบโยงชอบโยงเข้าเรื่องเลย
เริ่มไม่ปกติอะ
เออ อีเจนี่คิดอีเจโอเคคุณก็แล้วไปทำงานที่บริษัทนี้นานยังคะ
ก็เพิ่งครบปีหนึ่งอะครับ
อ๋อแสดงว่าคุณเรียนมหาลัยไปนิดเดียวคุณก็ได้งานนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็คือเขาก็จ่ายเงินโอเคไหม
ก็ดีพอสมควรเลยครับ
เออก็คือว่าคือถือว่าทำงานแหละเนาะแต่แค่ไม่ไม่ไม่ใช่ full time เพราะคุณเป็นนักเรียนเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ครับก็คือเหมือนพี่ๆสองคนก็คือแปดสิบชั่วโมงครับถ้าเป็น working student นะครับแปดสิบชั่วโมงใช่ต่อเดือน
ต่อเดือนเนาะโอเคแล้วก็รู้สึกว่าในระหว่างที่เราไปทำงานนี้เราก็ได้เรียนรู้นู่นนี่นั่นมา
ใช่ครับหลายอย่างเช่นแบบว่าในองค์กรเขา เขาแบ่งงานกันยังไงเขา เขา
เขา manage ยังไง
เขาใช่แล้วก็
เขา
ไม่เห็นเรื่องคนด้วยแล้วไม่เห็นเรื่องเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์ด้วยว่าเขามีโครงสร้างยังไงอะไรเงี้ยในบริษัท
แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่คุณได้ไปฝึกไปทำเนี่ยมันก็จะเป็นรากฐานเนาะที่จะต่อยอดว่า in case ในกรณีที่คุณบอกว่าคุณอยากจะอยู่ต่อหรืออยากจะลองหางานที่เนี่ยมันก็จะช่วยเสริมให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
โอเคทีนี้เนี่ยเอออย่างที่บอกของคุณสองคนก็เหลือแค่ Master Thesis แล้วเนาะอีกไม่นานเราก็จะมีมหาบัณฑิตใหม่จากกรุงเบอร์ลินนะเร็วๆนี้แต่ว่า
อืม
มหาบัณฑิตจะอยู่ต่อหรือจะกลับไทยนี่เราไม่รู้ส่วนทีเนี่ยก็อีกนิดนึงอีกครึ่งทางแล้วก็จะเป็นแบบ
ใช่ครับ
บัณฑิตใหม่เหมือนกันทีนี้เรากลับมาคุยกันว่า คือตอนที่คุณมาทั้งสามคนมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ไม่ใช่รูปร่างหน้าตาที่หล่อเหมือนกันแต่ว่า
อืม
<laughs> แต่ว่า แต่ว่าคือทุกคนทั้งสามคนมาทุนตัวเองเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
คุณ เอาเอายังไงดีอะ คุณใช้เงินไปเยอะแยะเท่าไหร่แล้วคุณรู้ไหม <laughs> โดยประมาณหรือประมาณไม่ได้คือต่อเดือนเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเนี่ยต่อเดือนคุณใช้เท่าไหร่กันอยู่ตอนนี้อ่ะคุณใช้เท่าไหร่
อืม
ไม่รวมงานอดิเรกเอาอย่างนี้ดีกว่าค่าเพื่ออยู่รอดของคุณอะ
อ่าโอเคก็คือ จริงๆแล้ว รวมค่าบ้านซึ่งเป็น fixed cost รวมอะไรหมดแล้วก็ ตกประมาณสามหมื่นกว่าบาท
ซึ่งคือ
ใช่ครับ กี่ยูโร
ต่อต่อเดือนก็ตกประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบยูโร
คือกี่ยูโรหรอ เออ
โดยประมาณ
เออถูกนะ
นี่คือนี่คือ fix รวมอาหารรวมอะไรด้วย
เอาจริงๆคือคุณบอกว่าคุณอะอยู่หอใช่ไหมตอนนี้ที่ทับแก้วอะใช่ไหมคุณในทับแก้ว
อ๋อผมผมเรียนทับแก้วแต่ไม่ได้อยู่หอในนะผมอยู่หอนอก
เออใช่แต่อยู่หอนอกคุณจ่ายเดือนเดือนหนึ่งอะเท่าไหร่ fixed cost ที่ไทย
โอ้ย
อะ
fixed cost ก็เกือบหมื่นนะครับตอนอยู่ไทย
เออแล้วรวมกินถ้ารวมกินเที่ยวอีกอะ
นั่นนั่นคือสมัยเมื่อ ใช่นั่นคือ
ก็
รวมสมัยเมื่อห้าหกปีที่แล้ว
เออถ้าเอาจริงๆสมัยเนี้ยนะถ้าเด็กไทยเรียนอยู่หอนอกเราก็กินอยู่อย่างเงี้ยมันก็หมื่นห้าก็ต้องมีป่ะ
ก็ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายปัจจุบันนี้ถ้าเทียบกับตอนอยู่กรุงเทพช่วงสมัยมาสามก็พอๆกันนะ นะครับใช่
เออกลายเป็นว่าเยอรมันมันไม่ได้แพงมาก
มันไม่ได้แพงมาก
คือคุณคุมได้อะเนาะหมายถึงจะกินจะอยู่แล้วเปียงใช้ยังไงคะเดือนเดือนหนึ่งอะ
คุมได้
พอๆกันครับก็อยู่ที่ประมาณแปดเก้าร้อยยูโรเนี่ยนะครับ
คือเอาอยู่พูดง่ายๆว่าพันหนึ่งเนี่ยชิลเลย
ใช่ อ่าถ้าพูดว่าพันหนึ่งก็คืออยู่สบายแบบไม่รวมงานอดิเรกไม่รวมสุรุ่ยสุร่าย
ใช่ พันหนึ่งนี้เหลือเที่ยว
อืม
ไม่รวมงาน
เลยนะ
เหลือเที่ยวเหลือเที่ยวอืมเหลือเที่ยว
อดิเรกเออ แล้วแล้วที่ใช้เท่าไหร่เดือนเดือนหนึ่งทุกวันเนี้ย
ก็ประมาณแปดเก้าร้อยครับเพราะว่าคือเราอยู่เบอร์ลินนะครับ
เพราะว่าเลี้ยงแฟนเหรอ
นายมีภาระ
หรือว่ายังไงหรือว่ายังไงมีเอาแฟนมาอยู่ด้วยเราก็เปลืองขึ้น
นิดหนึ่งครับ
คือ <laughs> คือคือในสายตาน้องนั้นมีจิกมาละอีเท่จะพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ยแม่จะไม่รู้ก็จะรู้ตอนนี้ไม่ใช่นะคะเราล้อเล่นไม่มีอ่ะแฟนเฟิร์นที่ไหนไม่มี
ไม่มี โสดครับ
เออ
เฮ้ย
พูดเล่นพูดเล่น
โสดโปรดจีบค่ะโสดโปรด
พูดเล่นพูดเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงคำว่าโสดเป็นภาษาเวียดนามหน่อย
จีบ เออ
รอเขารู้เขารู้หมดแล้วดูดิ
เออ
เออเขารู้หมดคือเขารู้หมดแล้วเราพูดสรุปไปเลยว่ามีแฟนเป็นเวียดนามแต่เราก็เลยจะพูดเป็นภาษาไทยว่าโปรดโสดโปรดจีบเพราะแฟนจะฟังไม่รู้เรื่องโอเคจบเท่านั้น
โอ้โห แต่วันนี้วันนี้แฟนเรียนคำใหม่แล้วครับแฟนรู้แล้วว่าลาก่อยคืออะไรเขาก็เตรียมเขา
อ๋อ
อ๋อแล้ว
รอถึงรอรอจังหวะ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
เขารอจังหวะอืม
อ๋อ โอเคเห็นไหมคุณมาเรียนเนี่ยมันมีความอินเตอร์นะนอกจากจะได้เรียนเราก็จะได้แบบมีแฟน international แล้วแต่ที่เราใจเราจะอยากอีกด้วย ทีนี้โอเคคุณใช้กันเดือนละเท่านี้เท่านี้คุณหาเงินพิเศษกันยังไงแล้วคุณเริ่มทำงานพิเศษกันตอนไหนคือตอนนี้เราจะบอกว่าเปียงไม่ต้องพูด
ครับ
เพราะเปียงบอกว่าเปียงเรียนอย่างเดียวมุ่งมั่นให้จบเร็ว
ใช่ ใช่
ซึ่งคุณก็จะจบตามเกณฑ์ถูกไหม
ไม่ครับ
อ่ะ
เพราะว่า <laughs> เพราะ
<laughs> เพราะว่าอะไร
เร็วกว่า
ว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้วมันเรียนเนี่ยมันคือเรียนสองปีมีสี่เทอมสามเทอมแรกเนี่ยคือเรียนเทอมสุดท้ายเทอมที่สี่คือฝึกงานกับเขียน
อ่า
thesis
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับคือมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเรียนสามเทอมเนี่ยเออมันเรียนปกติอยู่แล้วจบสามเทอม
แล้วคุณจบสามเทอม
ใช่ก็คือเรียนครบทุกอย่างครบเครดิต
ที่เขาให้เรียน
ใช่
แล้วความล่าช้ามันมาเกิดตรงไหนอ่ะ
อยู่ที่ตอนหาที่ฝึกงานครับ
หาไม่ได้เหรอ
ใช่ครับมันถือว่ายาก
เออใช่ใช่แต่เคยได้ยินมาแหละว่ากว่าจะหาที่ฝึกงานกันได้นี่
ใช่ก็คือ
หมายถึงตอนนั้นคุณก็รอไป หาไปเรื่อยๆ
จริงๆอ่ะผมรู้ว่ามันยากผมเริ่มหาตั้งแต่ตอนผมเรียนอยู่เทอมที่สามแล้วแต่ก็มันก็ยังยากอยู่ดีคือมันอยู่ที่โชคด้วยส่วนหนึ่ง
แล้ว อืม
ซึ่ง กว่าจะหาได้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ
แปดปี
<laughs> แบบนี้
<laughs> ขนาดนั้นเลยปะ
ประมาณนั้นก็
เอ้ยจริงเหรอ
ไม่ไม่แหม ผมเพิ่งมาแค่สามปีเอง
อ๋อหมายถึงว่ามันก็ช้าไปเทอมหนึ่ง
ไม่ถึงเทอมฮะก็ก็ก็คือหลายเดือนแหละแล้วทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าฝึกงานนานแค่ไหนด้วยเพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยก็คือสามสัปดาห์จนถึงหนึ่งปีตาม
อ๋อไม่ถึงเทอม
เอ้
กำหนดของ
แล้วคุณเลือก
ยตาม
มหาลัย
เลือก
ตามตามกฎเกณฑ์มันหกหกสัปดาห์ไม่ใช่เหรอ
เอ่อ
หรือว่าแล้วแต่
อ๋อน่าจะหกเออหกครับหกเกือบสองเดือนเกือบสองเดือน
หกสัปดาห์คือขั้นต่ำ
เออสอง
จนถึงหนึ่งปีครับ
เออแต่ตอนที่คุณฝึกคุณฝึกนานเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ผมได้สัญญาหนึ่งปีครับ
โอ้คุณฝึกงานหนึ่งปีเลยเหรอ
ใช่ก็เลยยิ่งนานเข้าไปอีก
โหคุณเปี่ยมเลยอ่ะ
เต็มที่เลยครับ
อ๋อแต่ตอนคุณฝึกงานคุณได้เงิน
ได้ครับนิดหน่อย
ถูกไหมคะเออได้นิดหน่อยโอเคมันก็ถือว่าเป็นเสริมๆไปแต่ว่าตอนนี้ก็คือเสร็จตรงนั้นมาแล้วจะจบแต่อย่างสองคนเนี้ยทำงานคุณทำงานอะไรมามั่ง
อุ้ยเป็นมาเกือบตั้งแต่คนหั่นผักคนล้างจานในร้านอาหาร จนปัจจุบันเป็นงาน engineer แล้ว
เออก็คือทำมาแบบหลายอย่างเราเคยเราเคยขายซับเวย์ด้วยกันด้วยนะ
ก็ เยอะพอสมควรครับ ใช่
<laughs> อีกคนสัมภาษณ์อะไรอีกคนถูกสัมภาษณ์เนี่ยคุณด้วยคนนี้ด้วย
ไว้ไว้เดี๋ยว
เออจะเป็นแบบซับเวย์ที่ผู้ดีมากนะคุณคนแบบหั่นซับเวย์ด้วยมีความรู้ทางวิศวะมาหั่นนะ
ใช่
โทมาเทนต้องแบบตรงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแล้วก็คุณก็ขยับขยับขยับ
ก็ขยับไปเรื่อยตามความสามารถ
ที่เราเพิ่มมากขึ้นเออทางด้านภาษาเนาะ
ทางด้านภาษาแล้วก็ความ ความสามารถทางด้านที่เราเรียนมา
วิชาการแต่เอาจริงๆอ่ะเรารู้ถึงคุณไม่อยากบอกเราก็จะบอกว่าจริงๆคุณรวยอ่ะบ้านคุณมีรีทรงรีสอร์ทคุณทำงานพิเศษคุณเพื่อเอาเงินไปทำอะไร ไม่ใช่เอามาอยู่มากินถูกไหม
ผม ผมมีงานอดิเรกครับผมปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานคันละเป็นแสนๆที่บอกพี่อะเหรอ
เจ๊ก็อย่าดังสิ
<laughs> อ๋อ
ไม่ไม่รู้
ใช่ครับ
คือฉันแค้นไงเพราะนางพยายามจะมาชวนแฟนดิฉันไปปั่นด้วยซึ่งดิฉันรู้ว่าถ้าแฟนดิฉันไปแบบปั่นด้วยเนี่ยฉันคงหมดเลยของขวัญของกำนันที่ฉันจะได้คงไม่มีแล้วฉันก็เลยแบบรู้สึก
อ่า อ๋อ
ความรักอย่าโดนปันด้วยนะครับ
โอ
อ้าวโอ้โห
อุยตาย
้
นี่ประสบการณ์ตรง
ห้ามปั่น
ประสบการณ์ตรง
ห้ามปั่นโอเคคุณคุณก็ที่ที่คุณทำงานเนี่ยเพราะคุณอะเอาเงินไปใช้กับงานอดิเรกจะได้แบบ
ใช่ ก็ไม่ซะทีเดียวครับเพราะว่าผมช่วงแรกๆก็ไม่ใช่
เลี้ยงเมีเลี้ยงเมียเก่าด้วย
ไม่ไม่ใช่ครับก็ช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านเพราะว่าไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้ใช้เงินจากที่บ้านมากมาย
อ๋อโอเคก็คือขอมาแล้วก็ขอเพิ่มเท่าที่จำเป็นหาเพิ่มเอง
ใช่ครับ ในส่วนที่จำเป็นเท่านั้น
โอเคทีนี้มันมันมากอ่ะคนนี้ก็ทำงานนะหลายงานแต่ว่าแบบเลี้ยงเมียด้วยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสัมภาษณ์ทำไมผู้ชายเบอร์ลินต้องทำงานเลี้ยงเมียแม้แต่ตากล้องของเราก็ต้องเป็นเราช่วยไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ทีนี้เนี่ยหลายคนสนสนใจแล้วเนี่ยมาถึงตรงนี้หลายคนที่ไม่เคยตั้งใจฟังจะฟังโอเคไปเรียนเบอร์ลินแล้วเราจะทำงานเลี้ยงเมียได้ยังไงเนี่ย คลิปหน้าเรามาต่อกันเป็นคลิปที่สี่สำหรับคลิปที่สามแล้ววันนี้เนี่ยลาไปก่อนฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้เราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ